ในโลกนี้เราจะพบผู้คนมากมาย บางคนเกิดมาเหมือนมีทางราบเรียบอยู่ข้างหน้า มีคนรัก มีคนเมตตา มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอ ไม่เดือดร้อน ไม่ทุกข์ร้อนจนเกินไป ในขณะที่บางคน แม้จะขยัน ทำดี พยายามเท่าไหร่ ชีวิตกลับดูเหนื่อย ดูหนัก มีอุปสรรคขวากหนามเต็มไปหมด ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมและบุญบารมี ที่แต่ละคนได้สั่งสมไว้ข้ามภพข้ามชาติ บางดวงจิต เคยบำเพ็ญบุญใหญ่ เคยฝึกฝนจิต เคยละอกุศล จนพลังแห่งบุญกลั่นเป็นบารมี และบารมีนั้นเองจะติดตามคุ้มครองเขาไปทุกภพทุกชาติ แม้จะลืมความหลังในชาติเดิม แต่ผลแห่งบุญนั้นไม่สูญหาย ผู้มีบุญบารมีติดตัวมา จะมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างจากคนทั่วไป วันนี้เราจะมาพิจารณากันอย่างละเอียดถึงลักษณะของผู้มีบุญบารมีที่สั่งสมมาแต่ปางก่อน เพื่อให้เราได้รู้แนวทางว่าเราควรเดินทางไหน เพื่อสั่งสมบุญและบารมีของเราไว้ในปัจจุบันเช่นกัน 1. มีเมตตาโดยธรรมชาติ ผู้มีบุญบารมีนั้น มักมีจิตใจอ่อนโยน ละมุน และเปี่ยมด้วยเมตตาเป็นพื้นฐานของชีวิต เขาไม่ชอบเบียดเบียนใคร ไม่คิดทำให้ใครเดือดร้อน เพียงเห็นสัตว์เล็กน้อย ก็เกิดความสงสารขึ้นในใจ เพียงเห็นผู้อื่นทุกข์ ใจเขาก็พลัน อยากยื่นมือเข้าไปช่วย เมตตาเช่นนี้มิใช่สิ่งที่สร้างขึ้นได้ภายในวันเดียว หากแต่เป็นผลจากการอบรมบ่มเพาะจิตมาอย่างยาวนาน ในอดีตเขาอาจเคยเป็นผู้ให้ เคยเปี่ยมด้วยความกรุณา เคยให้อภัย เคยปล่อยวาง ไม่ผูกเวร ไม่จองกรรม จิตที่ผ่านการหล่อหลอมเช่นนั้น ย่อมละเอียด อ่อนโยน และสว่างไสว ดังนั้นเมื่อได้ถือกำเนิดในภพใหม่ ความเมตตานั้นจึงติดตัวมาพร้อมลมหายใจ ไม่ต้องมีใครบอกให้ทำดี เขาก็ทำดีเอง ไม่ต้องมีใครเตือนให้สงสาร เขาก็รู้สึกได้จากหัวใจ เพราะเมตตาคือกลิ่นหอมของจิตผู้มีบุญ เป็นความงามที่ไม่ต้องแต่งเติม และไม่จางหายตามกาลเวลา ใครได้อยู่ใกล้ก็จะรู้สึกอบอุ่น เย็นใจ เหมือนได้พักในร่มเงาแห่งความดีงาม ที่แผ่ออกมาจากใจนั้นอย่างเงียบงาม 2. มีความสงบเยือกเย็นในจิต บางคนไม่ว่าชีวิตจะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายเพียงใด ก็ยังสามารถรักษาความสงบภายในไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขาไม่หวั่นไหวต่อคำพูดนินทา ไม่โกรธง่าย ไม่เร่าร้อนตามอารมณ์ของโลก ใจของเขาใสเหมือนสายน้ำสะอาด ไหลไปอย่างนุ่มนวลแต่ไม่ขุ่นมัว นี่แหละคือผลแห่งสมาธิบารมีที่เคยบำเพ็ญอบรมไว้ในอดีตชาติ เมื่อถึงกาลปัจจุบัน จิตจึงมีแนวโน้มจะนิ่ง ตั้งมั่น และสงบได้โดยง่าย ผู้ที่มีสมาธิบารมีติดตัวมาแต่เดิม มักไม่หลงไหลไปกับสิ่งยั่วยวนของโลก ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ตื่นตระหนกกับสิ่งภายนอก เพราะภายในนั้นมีพลังแห่งความนิ่ง เป็นดั่งเกราะบางๆ ที่ห่อหุ้มจิตไว้ด้วยสติและความเยือกเย็น บุคคลเช่นนี้ เมื่อเผชิญปัญหาย่อมไม่หวั่น ไม่เร่าร้อน แต่จะค่อยๆพิจารณาอย่างรอบคอบ มองเห็นเหตุและผลด้วยใจที่ตั้งมั่น และก้าวผ่านทุกสิ่งไป 3. มีปัญญาเข้าใจธรรมโดยง่าย บางคนเพียงได้ยินธรรมะเพียงไม่กี่คำ จิตใจก็เข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ราวกับว่าเคยเรียนรู้อยู่แล้วตั้งแต่กาลก่อน เพราะในอดีตเขาเคยใฝ่รู้ เคยศึกษา เคยพิจารณาธรรมด้วยใจจริง ปัญญาจึงค่อยๆซึมซับและฝังแน่นอยู่ในดวงจิต จนเมื่อมาถึงภพชาติปัจจุบัน เพียงได้ยินเสียงธรรมอีกครั้ง ประกายแห่งปัญญานั้นก็ถูกปลุกให้สว่างขึ้นมา เหมือนเปลวไฟที่ถูกลมอ่อนๆ พัดให้ลุกโชนงดงาม บางคนเพียงอ่านธรรมะไม่กี่บรรทัด ก็เข้าใจความหมายได้ลึกซึ้งเกินกว่าคำ บางคนเพียงเห็นเหตุการณ์ธรรมดาในชีวิตประจำวัน ก็สามารถมองเห็นธรรมที่ซ่อนอยู่ในนั้นได้อย่างแจ่มชัด นี่คือผลแห่งปัญญาบารมีที่ได้บ่มเพาะสั่งสมไว้เนิ่นนานในอดีตชาติ เมื่อปัญญาพร้อม เขาจะไม่รีบโทษใคร ไม่โทษโลก ไม่แม้แต่โทษโชคชะตา แต่จะมองทุกเหตุการณ์เป็นครู เป็นบทเรียนแห่งธรรมที่คอยชี้ให้เห็นความจริงของชีวิต เพราะผู้มีปัญญาบารมีติดตัวมา ย่อมมองเห็นความเปลี่ยนแปลงตามความเป็นจริง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจสงบ และเรียนรู้จากมันด้วยความอ่อนน้อม ในสายตาของเขาไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า แม้ความทุกข์ก็เป็นครูอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้จิตเติบโตและสว่างขึ้น และเมื่อปัญญาได้เปิดดวงตาเห็นธรรม ความหลง ความโกรธ ความเศร้าหมองก็จะค่อยๆสลายไป เหลือไว้เพียง ความเข้าใจที่อ่อนโยนและลึกซึ้ง เป็นแสงแห่งธรรมที่ส่องนำชีวิตให้ก้าวไป ด้วยใจอันสงบ 4. มีคนรัก เมตตา และเกื้อกูลผู้มีบุญบารมี มักมีรัศมีแห่งบุญแผ่ออกมาอย่างเงียบงาม เป็นรัศมีที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตา แต่ผู้คนรอบข้างสามารถรู้สึกได้จากใจ เพียงอยู่ใกล้ก็อบอุ่น เพียงได้สบตาก็รู้สึกสงบและปลอดภัย แม้เขาไม่พูดอะไรมาก แต่ผู้คนก็อยากเข้าใกล้ อยากช่วย อยากดูแล นี่คือผลแห่งทานบารมี พลังแห่งการให้ที่ได้บ่มเพาะไว้เนิ่นนานในอดีตชาติ ในกาลก่อน เขาเคยเป็นผู้เสียสละ เคยแบ่งปันสิ่งที่มี เคยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้เช่นนั้นไม่ได้หายไปตามกาลเวลา แต่กลายเป็นพลังละเอียดที่ติดตามอยู่ในจิต ส่งผลให้ชีวิตปัจจุบันอบอุ่นด้วยความอุดมและเมตตา ดังนั้นผู้มีบุญบารมีจึงมักไม่ขาดสิ่งจำเป็น แม้บางครั้งจะประสบความลำบาก แต่ก็มักจะมีมือดีเข้ามาช่วยอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนฟ้าคอยเปิดทางให้ในยามจำเป็น เหมือนบุญที่เคยสร้างไว้กำลังย้อนกลับมาคุ้มครอง เพราะบุญแห่งการให้นั้นไม่มีวันสูญ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับกลับคืน 5. มักมีชีวิตรอดพ้นภัย บางคนเคยผ่านเหตุการณ์ที่ดูไม่น่าจะรอด แต่กลับรอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งนั้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คืออานุภาพแห่งบุญที่คอยคุ้มครองอยู่เงียบๆ ดั่งเกราะแห่งแสงที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่ห่อหุ้มจิตและชีวิตไว้ด้วยพลังแห่งความดี เพราะในอดีตเขาเคยช่วยชีวิตผู้อื่น เคยปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ เคยให้อภัยแทนการจองเวร และเคยยื่นมือช่วยเหลือในยามที่ใครสักคนกำลังทุกข์ บุญเหล่านั้นไม่ได้สูญหายไปตามกาลเวลา แต่ได้กลายเป็นพลังคุ้มกันภัยที่ตามติดมาในภพใหม่ เมื่อยามเผชิญเหตุร้าย บุญจะคอยผ่อนหนักให้เป็นเบา บรรเทาความทุกข์ให้ผ่านพ้นไปโดยไม่ล้มลง แม้กรรมไม่ดีจะตามมาทัน แต่ด้วยพลังแห่งบุญที่เคยสั่งสมไว้ ผลแห่งกรรมนั้นก็จะถูกลดกำลังลง เหมือนพายุใหญ่ที่ถูกกล่อมให้สงบด้วยสายน้ำอันเย็นของบุญเก่า ผู้มีบุญบารมีติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน จึงมักมีดวงแข็ง ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะบุญได้สร้างทางรอดไว้ล่วงหน้าแล้ว ในยามที่คนอื่นอาจพลาด เขากลับรอดอย่างไม่น่าเชื่อ ในยามที่คนอื่นมืดมน เขากลับพบแสงแห่งทางออก ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่เพราะผลแห่งบุญได้สานทางแห่งชีวิตไว้ก่อนแล้ว เป็นร่มเงาอันแผ่วเบาที่คอยปกป้องด้วยความเมตตา และย้ำเตือนใจว่าทำดีเถิด เพราะบุญไม่เคยหายไปไหนเลย 6. ใจโน้มเอียงไปทางธรรม แม้จะอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวน ผู้มีบุญบารมีย่อมไม่หลงไหลไปกับกิเลสของโลก ใจของเขาจะโน้มไปทางสงบเสมอ เมื่อเห็นคนทำผิด เขาไม่รีบตัดสิน ไม่เกิดความรังเกียจ แต่กลับรู้สึกเมตตา เข้าใจว่าทุกคนต่างอยู่ในเส้นทางแห่งการเรียนรู้ของกรรม เขาจึงเลือกให้อภัยมากกว่าตำหนิ ภายในใจของเขามีศรัทธาบารมีเป็นเครื่องนำทาง ศรัทธาที่มั่นคงในกฎแห่งกรรม ศรัทธาในคุณแห่งพระรัตนตรัย แม้ไม่เข้าวัดบ่อย ไม่ได้ถือศีลต่อหน้าผู้คน แต่เขากลับเคารพธรรมในใจอย่างแท้จริง เมื่อเผชิญความทุกข์ เขาไม่โวยวาย ไม่ถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่จะพิจารณาด้วยความสงบว่า นี่คือผลแห่งกรรมเก่าที่กำลังตามมาส่งผล และใช้ความทุกข์นั้นเป็นครู เป็นบทเรียนที่คอยฝึกใจให้ละเอียดขึ้น อ่อนโยนขึ้น และตั้งมั่นยิ่งกว่าเดิม ผู้มีศรัทธาบารมี จึงไม่ตกอยู่ในความประมาท เมื่อมีความสุขก็ไม่หลงลืมบุญ เมื่อมีความทุกข์ก็ไม่โทษใคร เพราะเข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ศรัทธาในใจของเขาไม่ใช่ศรัทธาที่หวังผล แต่เป็นศรัทธาที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจในเหตุและผลของธรรม จึงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดง่ายๆ เพราะภายในมีทางสายกลางคอยนำทางอยู่เสมอ เขาเชื่อในความดีและใช้ความเชื่อนั้นเป็นแสงนำทางชีวิต ไม่ว่าพายุจะโหมแรงเพียงใด หัวใจของผู้มีศรัทธาบารมี ก็ยังคงนิ่ง สงบและมั่นคงในธรรม 7. เมื่อได้ฟังธรรม น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หลายคนคงเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ เพียงได้ยินธรรมะบางบท น้ำตาก็พลันไหล ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะจิตได้ระลึกได้ นั่นคือจิตเก่าที่เคยเดินบนเส้นทางแห่งธรรมกำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า บุญและบารมีเก่ายังอยู่ในใจ เพียงรอการรดน้ำ รอการปลุกให้ผลิบานอีกครั้ง เมื่อจิตตื่นเช่นนี้ หัวใจจะอบอุ่น เหมือนกลับบ้านหลังเดิม เหมือนได้กลับไปยังที่ที่คุ้นเคยและปลอดภัย และในขณะนั้นเอง ผู้ที่ตื่นขึ้นจะเริ่มหันกลับมาฝึกตนอย่างจริงจัง เพื่อสานต่อบารมีที่เคยสร้างไว้ในอดีต เพื่อให้ความดีที่เคยทำไว้เจริญงอกงามในปัจจุบัน และคงอยู่ต่อไป เป็นร่มเงาแห่งความสงบและสว่างไสวในจิตใจ 8. มีความถ่อมตนไม่อวดดี ผู้ที่มีบุญบารมีแท้จริง จะไม่โอ้อวดหรืออวดดีในบุญของตน เพราะเขารู้ดีว่า บุญแท้ไม่จำเป็นต้องพูด ก็สามารถส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ จากหัวใจออกมาได้เอง ภายในใจของเขาเต็มไปด้วยอธิษฐานบารมีและขันติบารมี เขาจึงรู้จักรอ รู้จักวาง และรู้จักยอม ไม่เร่งร้อน ไม่ผลีผลาม และไม่เอาชนะใครด้วยคำพูดหรือวาจา แต่เขาเลือกเอาชนะตนเองด้วยความสงบ ไม่เหยียบผู้อื่นเพื่อยกตน เพราะเขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ทุกชีวิตล้วนเวียนว่ายอยู่ในกรรม ความถ่อมตนเช่นนี้ กลับทำให้บุญบารมีของเขาเพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะใจที่อ่อนน้อมย่อมเป็นทางเปิดให้บุญไหลเข้ามาได้ง่าย และทุกการกระทำที่เกิดจากใจสงบและถ่อมตน ก็จะสร้างรัศมีแห่งบุญอันงดงามให้ผู้คนรอบข้างได้สัมผัสด้วย 9. มีความสุขง่าย แม้ในสิ่งเล็กน้อย ผู้ที่มีบุญบารมีเก่า มักไม่ต้องการสิ่งใดมากมาย เพียงได้เห็นรอยยิ้มของผู้อื่น หัวใจก็พลันอบอุ่นและสุขใจ เพียงมีข้าวกินวันละมื้อ ก็รู้สึกอิ่มใจพอเพียง เพราะจิตของเขาเคยฝึกให้รู้จักพอมาแล้ว เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่ขึ้นอยู่กับการรู้จักพอในสิ่งที่มี ดังนั้น แม้เขาจะอาศัยอยู่ในเรือนเล็ก ใจของเขากลับกว้างใหญ่ แม้ชีวิตเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความอิ่มเอมในใจ นี่แหละคือ เนกขัมมบารมี บารมีแห่งการละความอยาก บารมีแห่งความพอใจในความสงบ เป็นพลังละเอียดที่คอยหล่อเลี้ยงจิตให้ยืนหยัดอย่างสงบ แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้มีเนกขัมมบารมีจึงมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยน ทำสิ่งที่ควรทำด้วยใจไม่ยึดติด และสามารถพบความสุขได้ในทุกลมหายใจที่เรียบง่าย 10. เมื่อถึงคราวทำดี จะมีสิ่งอำนวยให้สำเร็จ ผู้ที่มีบุญบารมีติดตัวมา มักได้รับแรงหนุนจากธรรมโดยไม่รู้ตัว เมื่อคิดทำสิ่งดี มักจะพบเหตุเอื้ออำนวยให้สำเร็จได้อย่างง่ายดาย ราวกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเปิดทาง คอยชี้ทางให้ก้าวไปในหนทางแห่งความดี เพราะบุญเก่าที่ได้สะสมไว้ ย่อมดึงดูดเหตุแห่งบุญใหม่เข้ามา เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีให้เข้าหา นี่แหละคือสิ่งที่พระท่านเรียกว่า บุญส่งผลหนุนบุญ เป็นกระแสแห่งความดีที่ต่อเนื่องกันไปไม่สิ้นสุด ตราบใดที่เจ้าของบุญยังรักษาใจให้บริสุทธิ์ ยังรักษาความดีในทุกลมหายใจ ผู้มีบุญบารมีเช่นนี้ จึงมักพบความช่วยเหลือในยามจำเป็น มักมีสิ่งดีเกิดขึ้นรอบตัว ไม่ใช่เพราะโชคหรือบังเอิญ แต่เพราะแรงบุญเก่าคอยคุ้มครองและนำทางทำให้การสร้างบุญใหม่สำเร็จง่ายขึ้น และช่วยให้ชีวิตเดินไปสู่ความสงบและความเจริญอย่างมั่นคง กล่าวโดยสรุปอีกครั้งนะครับ บุญบารมีเก่า แม้มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้จากใจ บุญบารมีคือพลังละเอียดอ่อนที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่ส่องสว่างอยู่ในจิตของผู้สั่งสมความดีมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าชาติไหน บุญจะไม่สูญหาย เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอวันงอกงาม เมื่อได้ดินดี น้ำดี และแสงแห่งธรรม ผู้มีบุญบารมีติดตัวมา จึงมักเป็นผู้มีเมตตา มีจิตเยือกเย็น มีปัญญา มีคนรัก มีทางรอด และใจโน้มเอียงไปทางธรรมโดยธรรมชาติ แต่เหนือสิ่งอื่นใด การมีบุญเก่าไม่สำคัญเท่ากับการรักษาและต่อยอดบุญในปัจจุบัน เพราะหากเรามีบุญเก่าแต่ประมาท บุญก็อาจหมดได้ เหมือนน้ำที่ไม่เติมย่อมแห้งไป แต่ถ้าเรามีใจฝึกต่อเนื่องทำความดีสม่ำเสมอ แม้บุญเก่ามีน้อย ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นบารมีใหม่ในภพนี้ และนี่คือเพียงบางส่วนของลักษณะของผู้มีบุญบารมีติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน ธรรมะเหล่านี้เป็นเพียงแสงเล็กๆ ที่คอยชี้ทางให้หัวใจเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใด หรือเจอเรื่องราวใดในชีวิต หากเราหมั่นฝึกจิตให้สงบ หมั่นทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ บุญบารมีจะค่อยๆสะสมและผลิบานในชีวิตของเราเอง